แต่แท้ที่จริงเนี่ยเราตรวจสอบเส้นสายทางการเงินรวมทั้งพยานหลักฐานในนั้นเนี่ย มีความชัดเจนว่าเงินนี้ไม่ได้ไปทำป้าย
อ๋อครับ
แต่เอาไปทำอย่างอื่น นะ
ในเนื้อหาข้อเท็จจริง
อันนั้นเอาไว้เป็นสิ่งที่พอจะเข้าใจ
ครับ
แต่ว่ามันชัดเจนอยู่อย่างนั้นนะ แต่ทีนี้ส่วน258ล้านเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เงินเนี่ยมาจาก PTI
ครับ
ส่งไปที่เมสเซอาโดยตรง
ครับ
ส่งไปประจวบสังขาวโดยตรง แล้วก็เงินนั้นเนี่ยถูกแจกแจงคืนมาให้กับเส้นทางทางการเงินเนี่ยคืนมาให้คนของพลพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
อันนี้เราจะไม่พูดถึงแล้วว่ามันอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้
ครับ
แต่เส้นสายทางการเงินมามันชัดเจนแล้ว มาคนของพรรคประชาธิปัตย์แต่ไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์นะ แต่เงินที่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์โดยตรงคือเงิน4258ล้านเนี่ยนะฮะ มันไปใช้ทำป้ายของพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เป็นเงินทั้งหมด40กว่าล้าน
โอ้ครับ
ไอ้40กว่าล้านเนี่ย ไม่ได้ลงบัญชีของพรรคประชาธิปัตย์ กฎหมายเขาเขียนว่าการรับเนี่ยหมายความว่าคุณรับประโยชน์อันคำนวณเป็นเงินได้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นคนรับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมายหรือคนที่พอจะมีตรรกะบ้างเนี่ยเขาจะตีความได้ทันทีว่านี่ผิด
ครับ
ชาวนาก็ยังบอกว่าผิดเลยไปอธิบายให้ฟังผมไปปราศัยนี่ชาวนาเขาบอกโอ้อย่างนี้ผิดแน่
ฮะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้นำเงิน40กว่าล้านที่ได้รับจาก เมสเซอะไปทำป้ายให้นะคุณไม่ได้เอามาลงบัญชี
ครับ
มันก็ผิดตามมาตรา994 ของกฎหมายประกอบพรรคการเมือง
ครับ ก็ประชาธิปัตย์ปฏิเสธว่าเขาไม่เคยได้รับเงินก้อนนี้
ก็ปฏิเสธไม่ได้ไงกฎหมายปิดปาก เหมือนกฎหมายปิดปากเรื่องL 1 1 ต่อ 200,000 เดี๋ยวอาจจะพูดได้ว่าประชาธิปัตย์จะทำให้ประเทศชาติเสียดินแดนอย่างไร
ครับ
เอาเรื่องรัฐธรรมนูญก่อน
ครับ
เนี่ยมันเป็นกฎหมายปิดปากเพราะกฎหมายเขาเขียนไว้ว่าการรับเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องมาบอกว่าผมไม่ได้รับหรอก แต่หลักฐานมันบ่งชี้ว่าป้ายโฆษณาเป็นของประชาธิปัตย์
ครับ
และคนที่ทำและยืนยันว่าเนี่ยผมทำให้ประชาธิปัตย์คือเมสเซอะและประจวบสังขาว
รายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันดีไหมครับ
ใช่เพราะฉะนั้นคำนวณได้เป็นเงินแล้ว 40กว่าล้านแต่คุณไม่เอาไปลงบัญชีมันปฏิเสธไม่ได้กฎหมายปิดปาก
ครับ ครับ ก็เท่ากับว่าข้อเท็จจริงเหล่านี้ตุลาการรัฐธรรมนูญท่านไม่ได้เอามาวินิจฉัยให้พี่น้องประชาชนได้ทราบไม่รู้ว่า
ครับ ไม่เอามาพูดไม่เอามาพูด แต่ประชาชนพูดหมดแล้วดู
จะขัดรัฐธรรมนูญอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวมีตัวอย่างครับพี่ประเกียรติว่าอีก3คดีที่วินิจฉัยก่อนหน้านี้ยุบพรรคเหมือนกันประเด็นเดียวกันทำไมถึงยุบ3พรรคนั้นแต่ไม่ยุบประชาธิปัตย์สักครู่พบกันครับ อ้าวกองเชียร์เดี๋ยวช่างมัน
ไม่ไอ้ที่9 ล้าน คือมันเอามาแจก ได้เงินแล้วก็มาแจกหาเอกสารปลอมมาลง
ผมนึกไอ้สองหนึ่งปีต้องว่า
อีกสองเบรกนะคะเมื่อกี้ที่ท่านพูดว่าจะให้ผู้ชมซักถามนี่ถามลักษณะยังไงอะคะ
อ๋อ
ยืนถามได้เลย
ให้เชลิน
ส่งคำถามมา
ก็ต้องส่งคำถาม
อ๋อให้มันส่งลักษณะส่งคำถามดีกว่านะคะ
จะเขียนมาได้อยากจะถามอะไร
เขียนถามชาวบ้านเลยถามแทนชาวบ้านเลย
ระหว่างนั้นมีพูดสองหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้
อะไรนะ
เยอะ
อะไร
ที่ผมต้องเข้าใจแล้วก็กฎหมาย
เดี๋ยว
นี่ผมเตรียมไว้กับมือ
ผมจะ
เนี่ยวรรคสี่ ที่ท่านหยิบยกมาดี เป๊ะ
วรรคสี่ของมาตรา
ใกล้จบเรื่องนี้แล้ว ผมจะ ตบท้ายบอกจะให้มันไป
แล้วเดี๋ยวมีปรบมือบ้างนะถ้าพูดถูกใจอ่ะ
ให้ผมนะ
จะทำยังไงช่วยนำหน่อยช่วยนำทีมหน่อย
ถ้าพูดถูกใจปรบมือได้ไหมคะเนี่ย ได้นะคะมีกองเชียร์
ได้
พร้อมครับ
เสริมเลยนะผมจะเสริมตรงนี้นะ
ท่านผู้ชมครับเรายังอยู่ในช่วงของการ เสวนาพูดจากันในเรื่องที่พี่น้องประชาชนสงสัยว่าการไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์นั้น มีประเด็นสงสัยมากมายและประเด็นหัวข้อวันนี้ที่เราคุยกันก็หัวข้อว่าไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์แล้วใครล่ะครับที่ผิด พรรคประชาธิปัตย์แน่นอนล่ะครับพ้นตัวไปแล้วก็คือไม่ผิดเพราะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็น4-3 หรือ 4-2 ท่านก็ชี้ว่า ไม่ได้ผิดเพราะข้อกฎหมายนะครับจะเป็นเทคนิคน็อกเอาท์หรือว่าที่ว่าชนะทางเทคนิคหรือไม่ก็อยู่ในข้อดุลพินิจของท่านผู้ชมเองครับผมมีตัวอย่างคดีครับพี่คำนวณครับ
เรื่องนะ
3 คดีที่ตุลาการชุดนี้หรือว่าบางท่านที่อยู่ในชุดนี้ ท่านได้เคยวินิจฉัยอย่างคดียุบพรรคพลังธรรม ตามคำวินิจฉัยที่ 15/2550 ยุบพรรคพลังธรรม
ครับ
นะครับกรณีนี้ก็บอกว่าพรรคพลังธรรมทำผิด เหมือนกับพรรคประชาธิปัตย์แต่อันนั้นเบาหน่อยเพราะว่าส่งแต่รายงานการใช้จ่ายเงินกองทุนให้กับทางกกต.แต่ไม่ส่งเอกสารประกอบ
อืม
นะแล้วก็อายุ 15 วันนั้นพรรคพลังธรรมก็ต่อสู้ไปแต่ศาลก็วินิจฉัยทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายทั้งสองฝ่ายทั้งสองอย่างบอกว่าฟังไม่ขึ้นทั้งสองอย่างทั้งข้อเท็จจริงก็ฟังไม่ขึ้นระยะเวลา 15 วันก็ฟังไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นให้ยุบพรรคพลังธรรม อีกพรรคหนึ่งก็เหมือนกันครับเป็นพรรคอธิปไตยนะครับเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ใหม่ๆสดๆนะครับ 2/2553 นี่เองปีนี้เองนะครับให้ยุบพรรคนี้โดยมี การวินิจฉัยในข้อเท็จจริงว่า เขาส่งรายงานโดยไม่ผ่านมติที่ประชุมใหญ่เพราะกฎหมายบังคับว่าจะส่งรายงานการใช้จ่ายเงินของกกต.เนี่ยต้องผ่านมติที่ประชุมใหญ่ เมื่อไม่ผ่านนี้ให้ไปดำเนินการให้ถูกต้องแต่ว่าพรรคนี้ทำไม่ทันก็เลยเสนอให้ยุบพรรค เหมือนกับกรณีของพรรคประชาธิปัตย์ในมาตราเดียวกันนะครับในพรบพรรคการเมืองก็สั่งให้ยุบพรรคโดยบอกว่าฟังไม่ขึ้นนะครับก็วินิจฉัยข้อเท็จจริง ให้ประชาชนได้ทราบอีกพรรคหนึ่งครับก็วินิจฉัยไปแล้วพรรคพลังเกษตรกรนะครับพรรคนี้ก็ต่อสู้บอกว่าได้รายงานการดำเนินขอผ่อนผันเพราะว่า สมาชิกมีน้อยและกฎหมายใหม่ออกมาก็ไม่รู้ว่าระยะเวลาจะต้องภายในเดือนมีนาคมของปีต่อไปที่จะต้องรายงานนะครับแค่นี้แหละครับกกต.บอกไม่ได้ต้องยุบพรรคนะครับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้แหละครับเพิ่งวินิจฉัยเมื่อ คำวินิจฉัยที่4ถึง 5/2553 ปีนี้นะครับชุดเดียวกันที่วินิจฉัยไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์3กรณีนี้ ถ้าเทียบกับรัฐธรรมนูญมาตรา 216
216 216
216 วรรค 4ที่ได้อ่านไปแล้วนี่นะครับ
วรรคสี่ ครับ
จะเป็นยังไงครับพี่คำนวณมีความเห็นว่ายังไงครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ครับ
คือ
สองมาตรฐานไหมหรือว่าไม่มีมาตรฐานหรือว่าขัดรัฐธรรมนูญอะไรไหมครับ
เดี๋ยว เมื่อกี้นี้ท่านวิชิตได้กล่าวนำไปแล้วว่าไอ้216วรรคสี่เนี่ย คุณเป็นศาลรัฐธรรมนูญคุณต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ ต้องโดยเคร่งครัดเลยนะในฐานะที่ศาลรัฐธรรมนูญนี่ถือว่าเป็นศาลที่อุทธรณ์ฎีกาอะไรไม่ได้แล้ว คำวินิจฉัยเขากำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่สุดต้องผูกพันรัฐสภาผูกพัน วงการต่างๆอะไรของรัฐนี่นะ ตัวบทนี้มันเขียนไว้ชัดเจนบอกว่าคุณจะต้องอะไร คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะอย่างน้อยต้องประกอบด้วยความเป็นมาหรือคำกล่าวหาสรุปข้อเท็จจริงที่ได้จากการพิจารณานะครับเหตุแล้วก็การพิจารณาและเหตุผล ในการวินิจฉัยในปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายอันนี้ชัดเจนว่าเป็นหน้าที่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทุกคนในการที่คุณจะเขียนคำวินิจฉัยส่วนตนก็ดีคำวินิจฉัยกลางก็ดีต้องมีทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง
ครับ ครับ
งั้นที่ท่านตอกย้ำเมื่อกี้นี้นำไปเมื่อกี้นี้ถูกต้อง
ผมยังจำได้ครับพี่คำนวณครับตอนยุบพรรค
ว่า
ไทยรักไทยไม่ยุบประชาธิปัตย์นั่นมีเขียนทั้งข้อกฎหมายข้อเท็จจริงอ่านทีนึง 3-4 ชั่วโมง
ครับผม
ครับผมยังจำได้ครับแล้วอีก3คดีนี้ก็เหมือนกันครับพี่คำนวณเชิญต่อเลยครับ
ครับ ก็สรุปแล้วในเรื่องนี้เนี่ยถ้าถามเราในฐานะ คนที่ติดตามการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญและศาลทั่วๆไปอยู่เป็นประจำเนี่ยนะก็ตลอดระยะเวลา50 ปีที่ผมว่าความมาเนี่ยไม่ได้
ครับ